สวัสดีพี่สุภูทุกคนครับผม เป็นยังไงพี่น้องขึ้นเนี่ยหมานว่าเลขมันออก ได้กันบ่ เก้าแปดเก้าแล้วก็ล่างก็คือเก้าเก้า เลขมันสี่สี่เก้าเก้าแปดเก้านะพี่น้อง มีแตะเก้ากับเก้าขอนเอเล่อยู่ เซียนเขมราฐหลุดเป็นงวดที่สองพี่น้อง เลขติดเลขวิ่นเพิ่น หลุดเป็นงวดที่สองล่ะ ยี่สิบ ยี่สิบกงวดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดงวด หลุดเป็นงวดที่สองล่ะพี่น้องเลขติดเลขวิ่นเลขเด่นเพิ่น เอาเลขไม่เข้าไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะว่าว่ากัน ธรรมดา ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเข้าไม่หลุดหมด เนาะมาเบิ่งกันมาตามกัน ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ยี่สิบเจ็ด มาทอทงนะคือผมมีคอ โอ้โหตัวยอสิ โอ้คือเก่า เซียนเขมราฐ เลขติดบนล่าง สาม สี่ ห้า อันนี้คือเลขติดบนล่างนะพี่น้องเด้อ สามสี่ห้านี่ จวด เลขติดบนล่าง กับคู่ หกสาม หนึ่งสี่ หกสี่ ห้าสี่ ห้าสาม สามสาม โอ้ จะเลขเบิ่นพี่น้องบาทนี่ ห้าห้า สามสามสี่สี่ห้าห้าเลยบาทนี่ กันเบิ่นเลยพี่น้องบาทนี่มีฮอด กันได้พี่น้องบาทนี่ ที่จริงแล้วเลขเพิ่นก็บ่หลายคู่ที่พี่น้องบาทนี่ มีฮอดเลขเบิ่นเลข จัดให้เบิ่นเลยวันศุกร์ แถวเทิงที่เป็นตัวเด่นได้อพี่น้องเป็นตัวเด่นตัวเน้นได้แถวเทิงนี่ อืม แถวเทิงแถวล่างที่เป็นตัวกันตัวรองของเพิ่น พี่น้องก็แคปหน้าจอ พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาเซียนเขมราฐวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ด เลขติดเลขวิ่นก็คือสามสี่ห้า ขั้นบ่มักเพิ่นจับคู่เขาก็มาหามาใส่สามสี่ห้าได้เนาะพี่น้อง เลขติดเลขติดบนล่างเพิ่นนี่หัวตะลุดเป็นงวดที่สองนี่เนาะแต่เพิ่นให้มานี่ จับคู่นี่ข้างบนนี่เป็นชุดเด่นสี่คู่นี่ หกสามหนึ่งสี่หกสี่ห้าสี่นี่เป็นตัวเน้นตัวเน็ต ชุดเด่น สี่คู่ล่างที่เป็นตัวร่อง ห้าสามสามสามสี่สี่ห้าห้านี่เป็นตัวกันตัวร่องนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นขีดเส้นใต้สีชมพูคือเป็นตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นนะ ลายมือของเพิ่น ซื้อกับซื้อของเพิ่นนี่ลายมือของเพิ่นน่ะเซียนเขมราฐนี่พี่น้อง เขมราฐนี่ แคปหน้าจอลายมือของเพิ่นนี่ก็ได้พี่น้องเลย แต่มันก็ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันเอาตามนี้ครับผม ขอบคุญขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันสุขผู้สุขคน รวยๆแห้งปังๆกันก่อนปีใหม่นี่ เหลือเวลาอยู่สี่มื้อกับปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อมีกำลังใจคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม